ตามต่อกันที่ชายแดนไทยสปป.ลาวนะคะวันนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยพันเอกอินทราวุธทองคำผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด และคุณกนกรัตน์ทองคำประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลในการป้องกันชายแดน ห้า จังหวัดในพื้นที่ชายแดนคือจังหวัดมุกดาหารนครพนมหนองคายบึงกาฬและจังหวัดเลยเพื่อติดตามการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ค่ะพร้อมบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและปัญหาในข้อขัดข้องของหน่วยงานในห้วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาโอกาสนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เน้นย้ำการลาดตระเวนตามแนวชายแดนเขตพื้นที่รับผิดชอบเพื่อสกัดกั้นป้องกันการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายค่ะตลอดจนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายตามมาตรการคุมเข้มป้องกันเฝ้าระวังตามจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังฝั่งไทยการปฏิบัติงานด้านการข่าวก็ต้องยกระดับการป้องกันพื้นที่ชายแดนป้องกันสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยลาวในพื้นที่แล้วก็ได้มีการมอบกระเป๋าเป้สะพายอเนกประสงค์ที่ได้รับมอบจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีให้กับกำลังพลด้วยค่ะมีการมอบสิ่งของบำรุงขวัญแล้วก็จัดเลี้ยงอาหารพิเศษเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลค่ะในการป้องกันชายแดนที่เป็นภารกิจพื้นที่ชายแดนที่รับผิดชอบแล้วก็กล่าวชื่นชมในความเสียสละทั้งกายและจิตใจที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเป็นกำลังใจในการป้องกันชายแดนทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอย่างไม่ย่อท้อเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยค่ะ
ค่ะ